เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องเจ้าพระยาท่าจีน โรงแรมแมนดารินโอเรียนทัล เขตบางรักกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพิจารณาตัดสินผู้ได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล และหรือการผดุงครรภ์จากประเทศต่างๆ ที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยพิจารณาคัดเลือกบุคคลเพื่อรับพระราชทานรางวัลปีละ1รางวัลเป็นประจำทุกปี ในปีนี้มีการเสนอชื่อผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์เข้ารับการพิจารณาจำนวน 23 คนจาก 14 ประเทศ และ 1 เขตปกครองพิเศษ ผู้ได้รับรางวัลคือดร.ที ดีลีฟ ดูมา จากสาธารณรัฐอินเดีย โดยมีกำหนดจัดพิธีพระราชทานรางวัลในวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ณ พระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์ในพระบรมมหาราชวัง ทั้งนี้สภาการพยาบาลจัดตั้งรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีขึ้น เนื่องในวโรกาส100 ปี คล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ตลอดจนพสกนิกรชาวไทย เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติยศให้เป็นที่รู้จักไปยังนานาประเทศ สำหรับมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2543 โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับเป็นองค์ประธานมูลนิธิระหว่างปี 2543 ถึง 2550 ต่อมาในปี 2551 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับเป็นองค์ประธานมูลนิธิจนถึงปัจจุบัน